โอเค ทีนี้ข้อที่2นะคะ ข้อที่2เนี่ยนี่ y เท่ากับอะเรารู้แล้วนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ ตัวส่วนเนี่ยมันต้องไม่เท่ากับ0ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0เราก็เลยแยกเป็น2วงเล็บได้วงเล็บนี้กับอันนี้ออกมา จับแต่ละ2วงเล็บไปไม่เท่ากับ0ค่ะ เพราะฉะนั้น x ต้องไม่เท่ากับลบ3แล้วก็1นะคะ อันนี้คือ x ต้องไม่เท่ากับอันนี้ ส่วน หาค่า range ต้องเป็น x เท่ากับใช่ไหม ก็คือพอเราย้าย x ขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้ค่ะ สลับกัน ก็คือเป็น x กำลัง2บวก 2x ลบ3เท่ากับ1ส่วน y อะไรเงี้ย คือ y เป็นอะไรก็ได้ค่ะ ที่ไม่ใช่0เพราะถ้าเป็น1ส่วน0มันจะหาค่าไม่ได้เนาะ โดเมนตอนแรกสีเขียวเราก็เลยตอบว่า x เป็นอะไรก็ได้ค่ะ หมายถึงว่าสักครู่นะคะ โดเมนนะคะ เราก็เลยตอบว่าเป็นจำนวนจริงค่ะ ได้ทุกตัวเลย ยกเว้นอะไรคะลบ3กับลบ1ส่วน range นะคะ เป็นอะไรก็ได้ค่ะ ที่ไม่ใช่0แค่นั้นเลยนะคะ อันนี้เชื่อมาเขียนซ้ำนะ อันนี้เชื่อเขียนต่อไปละ โอเค นี่คือข้อที่2นะคะ